ระเบิดไป โป้งไงล่ะ เอสโรซ่าเหรอครับผม นี่ไง นี่ไง ตายนะครับ ยังไงก็ตายนะ นี่ไง <laughs> เกือบแตก โป๊ะเรียบร้อยนะครับ Assault Mode ตาย เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer เกม7บาปนะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะเอาทีมป่าฟ้า The One นะครับ ไปดักตบเมโลดัส Assault Mode กันนะฮะ ซึ่งช่วงนี้คือ Assault Mode นี่คือแบบร้อนแรงใช่ไหม คนไหนก็เล่นนะครับยูทูบเบอร์คนไหนก็เล่น แม้แต่ช่องตัวเองก็เล่นนะฮะ <laughs> แต่ว่าในวันนี้ผมได้ค้นพบบางอย่างนะครับว่าไอ้ป๋า The One เนี่ยมันสามารถตบ Assault Mode แบบว่าเละเป็นขี้ได้เลย แม้จะเริ่มก่อนเริ่มหลังนะ แต่ต้องมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเจอหรือเปล่านะครับ ผมจะมาดักตบไง ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอตอนไหนนะฮะ เดี๋ยวผมค่อยตัดไปตอนที่เจอแล้วกันนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเจอตอนไหนไง อาจจะนานนะครับ แล้วก็ทีมที่ผมใช้เนี่ยในการดักตบ Assault Mode เนี่ยเป็นทีมนี้นะครับ ก็เป็นทีมป่าฟ้า The One นะฮะ แต่ว่าจะมีตัว sup เป็นมามัสฟ้านะครับ เอา passive นะ เพิ่มเลือด ส่วนตัวละครอื่นก็เหมือนเดิม เกาเทอร์แดงครับ ใบการ์ด แล้วก็เลื่อนขั้นการ์ด อลิสนางฟ้านะครับ กลางโล่แล้วก็เอา passive ป่า The One ก็เป็น damage นะครับ เดี๋ยวผมจะกินอาหารเป็นเพิ่มเลือดแล้วกันนะ เอา play safe นะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเปิดก่อนเปิดหลังก็ค่าเท่ากัน มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอคลิปนี้ก็คงไม่ได้ออกอะ <laughs> นะ ยังไงมันต้องเจอนะครับ ถ้าไม่เจอนี่คลิปนี้คงไม่ได้ลงช่องหรอก <laughs> นะครับ มา นี่ไง เจอพอดีนะครับ ตาแรกนะ ก็ผมได้เปิดก่อนนะ เดี๋ยวน้องๆมาดูนะครับว่า Assault Mode เนี่ย มันแพ้ป่า The One นะฮะ เดี๋ยวน้องๆดูนะ ผมจะทำการเลื่อนการ์ดให้กับป๋านะครับ 2 ใบเลยนะ เลื่อนการ์ดไปนะครับ แล้วก็ใช้อลิสนางฟ้านะครับ เปิดโล่มา อย่างนี้นะฮะ เอา Play Safe นะ เตรียมฟาดนะครับ แล้วก็เปิดโล่มา ส่วนเกต ulti เนี่ยคือช่างมันนะครับ ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ เกต ulti นะ ขอฟาดเน้นๆที่หัวสักครั้งหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าแตก โดรฟ้าก็ยุมานะครับ แต่ว่าขั้นแรกเข้าทางเราแล้วอย่างนี้ นะครับ เดลิเอลิก็ตีมา เราก็รวมการ์ดของลิสนางฟ้ามานะครับ แล้วก็ใช้ลิสนางฟ้านะครับ stun โดรไป อย่างนี้ แล้วก็เปิดโล่นะ มา
諦めるのはまだ早いです。
ปึ๊บ turn หน้าโดรก็จะไม่สามารถใช้โยยุได้แล้วนะครับ แต่ก็ต้องยอมโดนลดตัดไป buff หนึ่ง แต่ก็ช่างมันนะครับ ยังไงอีกฝ่ายก็โดนนะ รอบหน้า เดลิเขียวเขาก็น่าจะต่อยป่าฟ้ามานะครับ Assault Mode ก็ตีมา ต่อยมา แต่ว่าไม่น่าตายนะครับ คืนชีพ ไม่ตายด้วย ก็มาดิครับ โอ้โห ต่อยยับยับเลยเหรอ มันเท่เกินไปหรือเปล่าอ่ะทีมเนี้ย Assault Mode ตายแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูนะทุกคน ต่อยอย่างนี้ไปนะครับ ยังไงก็ตายนะฮะ มาป๋าบอกขอฟาดหน่อยแล้วกันนะครับ 49,000 แล้วก็นี่ไงถึกมากมั้งอ่ะ อีกทีนึง มาป๋า ปุ๊บ ปับเรียบร้อยนะครับ 45,000 โอเคเป็นไงบ้างอะทุกคน Assault Mode นะครับที่ว่าแน่ตัวแตกนะฮะ นี่คือ Assault Mode เขาถึกมากนะคนเนี้ย น่าจะจัดเต็มมานะฮะแต่ว่า ก็เท่านั้นนะครับน้องๆพี่แบบ มีป๋า TheOne อยู่ไงพระเจ้าไงครับ โอ้โหต่อยยับยับเลยอะครับผม Heavy Metal อีกแล้วอะ Heavy Metal เก่งจังเลยอะครับ ใช้ป๋าต่อยไปเลยนะฮะ แล้วก็นี่เลื่อนขั้นการ์ดมา แล้วก็ กางโล่นะฮะ play safe มา โล่ขั้น2ด้วย คือตาเนี้ยยังไงก็โดนนะ แต่ว่าแล้วยังไงอะครับทีมผมมันถึกมากๆเลยอะครับผม มีเทพเจ้ามามาร์ทอยู่ไง <laughs> เทพเจ้ามามาร์ทเลยนะครับคุณ ตีมาเพื่อนเพิ่มเลือดยับยับอะบอกเลย ปึ๊บปึ๊บโอ้โหเขาไม่ใช้ ulti ของเดลินะ เขาใช้ของโดรใช่ไหม อ่ะแช่แข็งนะครับ แล้วมันยังไงเพื่อน อ่ะ ulti มา แต่ว่าแช่แข็งเขาแบบว่าเจ้าชัวร์นะเกาเทอร์แดงตายนะครับ แต่ว่าตายหรือเปล่านั่นแหละ แรงนะเนี่ยเพื่อน ตายเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ GG นะเพื่อนนะผมจะบึ้มคุณไปนะครับแล้วก็ stun โดรนะฮะ แล้วก็ใบ้ไปอย่างนี้ มาระเบิดไปเลยเพื่อน เกาเทอร์ โป้งไปดี 94,000 นะครับผมแล้วก็ stun โดรฟ้านะฮะ เรียบร้อย แล้วก็ใบไปยาวๆ หมดมือ ขั้น3ด้วย <laughs> ยาวๆไปเพื่อนโทษทีว่ะ เซริตก็น่าจะตีป่านะครับ ใช่ป่ะ ยังไงเอ้าตีเกาเทอร์นะ ตีขำๆใช่ไหมเพื่อน ก็รู้เรื่องดิครับผมแล้วก็ฮิวมานะฮะ แล้วก็ใช้ป่า ulti ใส่เซริตแดงนะครับแล้วก็ตี ไปเลยนะครับอย่างนี้ป่ะ ตัดกำลังไปก่อนนะ ทีม Assault Mode ที่คิดว่าแน่นะครับ เจอทีมป่า TheOne เข้าไป จะร้องเลยนะครับเนี่ยดูดิ เอาดิครับผม ก็มาดิฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าทีมป่า TheOne เนี่ยต่อให้เปิดก่อนเปิดหลังก็โจมตี damage ก็เล่นเหมือนกันนะครับคือเลื่อนขั้นการ์ด turn แรก แล้วก็ใช้เปิดโล่ใน turn แรกนะ สาบหินด้วยเท่เกินเพื่อน อ่ะใช้ป่าอลิสนางฟ้าเปิดโล่มา แล้วก็ใช้ stun ไป ว่าเลยพอช่วยนี่โอ้ ตายเลยนะครับ แล้วก็เปิดโล่ play safe มาแล้วก็ใช้อลิสนางฟ้า stun ไป ก็น่าจะเรียบร้อยนะตาแรก อีกฝ่ายทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากรวมการ์ดเพราะว่าโดน stun อยู่ เราก็ใช้ป่านะฮะ ขอฟาดหน่อยแล้วก็ stun ไปอีกรอบหนึ่ง play safe นี่ไง ขอแค่ขวานเดียวนะครับ damage ของทีมป่าอาจจะไม่แรงแบบเวอร์วังเหมือนกับ Assault Mode แต่ว่า ทีมป่าน่าจะเล่นง่ายกว่า เมโลดัส Assault Mode มาเล่นยากไง ไหนจะปั้นบัญญัติไหนจะ ปั้นตัวละครอื่นอีกนะครับ แต่ว่าทีมป่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่มาจาก patch ที่แล้วนะครับ อย่างเช่นอลิสนางฟ้านะครับ เกาเทอร์แดง เกาเทอร์เขียว เมอร์ลินเขียว ลอสเวน หรือว่าเป็นตัวอย่างมามัสนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวที่เล่นอยู่แล้วนะ ก็เลยไม่ต้องปั้นเยอะ แต่ว่าทีม Assault Mode เนี่ย คือต้องมี Assault Mode ที่เป็นตัวใหม่นะครับ ต้องปั้น โดรฟ้านะครับ ที่คนไม่ค่อยเล่นกันก็ต้องปั้น เดลิลิเขียวอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นเมลัสคิวล่านะครับ ก็ต้องปั้นนะ คือน้องๆคนไหนที่ไม่ได้เล่นทีมบัญญัติเนี่ย ก็ต้องปั้นใหม่ มันก็เสียเวลาบวกกับแบบต้องปั้นทีมใหม่อ่ะ ทีมป่าฟ้าเห็นว่าป่าฟ้าแบบว่าสีแพ้ทางอย่างเงี้ย ก็สู้ได้นะครับ อยู่ที่จังหวะของเกมแล้วก็อยู่ที่ step การเล่นของแต่ละคน
2,000 years later.
โอเคนะครับ ตานี้ก็เจอกับ Assault Mode เหมือนเดิมนะ แต่ว่ารอบนี้เป็นทีมของ เอทรอซ่านะครับ Assault Mode แล้วก็โดรฟ้า ก็เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมนะ คือเราต้องเลื่อนขั้นการ์ดมาก่อนนะครับ นี่เล่นเหมือนเดิมนะ แล้วก็รวมการ์ดมานะครับ อย่างนี้ แล้วก็ใช้นี่นะครับ อลิสนางฟ้าเปิดโล่มา ก็คือเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ รอบนี้ มาอีกฝ่ายยังไง เขาใช้ Assault Mode นะครับ สาดมา แต่ว่ายังก่อนนะ สาดยับยับเลยนะครับ รอบนี้ ไม่เปิดยั่วยุด้วยนะครับ แสดงว่าเขารู้นะว่าต้องโดนไง รอบหน้า ก็โดนดิครับ ก็โดนดิฮะ ใช้ป่าสาดไปเลยนะครับ อย่าไปกัก วอลเลถอดถอย ตีไงล่ะ แล้วก็ใช้ป่าหมุนตัวตี มี buff เหรอครับ มี buff เหรอครับ อีกทีนึง อ่ะ นี่ เรียบร้อย ทีมนี้คือหนักเลยนะครับ คือแบบเขาไม่ยั่วยุนะ แต่ว่าถ้าเขายั่วยุเนี่ย คือเราต้องรอ turn หนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ยั่วยุอย่างนี้เราก็เข้าทางเราแหละ โดนแน่นอน อย่างชอบเลยอะครับผม ตีป่ามา แต่ว่า turn หน้าป่าครบ3 buff แล้วนะ โทษทีว่ะ แล้วก็ stun ไปนะครับ แล้วก็ใบ้ไปอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็เปิดโล่นะ play safe ไปก่อน turn หน้าเราจะตบสลิดแดงนะครับ มา ดูซิว่าอีกฝ่ายจะมียั่วยุหรือเปล่า อ้าวมีนะครับ เราก็เปลี่ยนแผน ไปตบเอเทโรซ่าก็ได้นะครับ อ่ะ ระเบิดไป โป้งไงล่ะ เอเทโรซ่าเหรอครับผม นี่ไง นี่ไง ตายหมดอะฮะ เจอป่าฟาดนะครับ เอเทโรซ่าที่คิดว่าถึก แล้วก็ชนะทางอะ แตกเลย ป่าแรงมาก ulti มาโดร โอ้โห ulti ขั้นอะไรครับเนี่ย แล้วก็ stun ไป stun โดรไป ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่า เอาไปอย่างนี้ เลื่อนขั้นมา แล้วก็ stun ไปเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็เปิดโล่ Stun โดรไป แล้วก็เปิดโล่ play safe มา ตีมาโอ้แต่ว่าตีไม่เข้าอ่ะโทษทีว่ะลดเกณฑ์ติไม่ได้นะครับตีไม่เข้าไงเพื่อน โอ้โหเท่เกิน นี่เลยมาฮิวก่อนมาก่อนแล้วก็ใช้เรื่องขั้นการ์ดให้กับป๋ามา แล้วก็ stun เหมือนเดิม ต้องอยู่ที่จังหวะของเกมด้วยนะครับ ปึ๊บ นี่ไง เต็มหลอดไงเพื่อน ยังไงอะครับผม ทีม Assault Mode นะ โดนป่าแกล้ง <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ถ้า Assault Mode ตายไปนี่คือทำอะไรไม่ได้เลยนะทีมเนี้ย แล้วก็ใบนะครับแล้วก็ stun เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ใช้เกาเทอร์ไปอย่างนี้ ใบไปก่อนแล้วก็ stun ไปโดรฟ้า เรียบร้อย เดี๋ยวผมใช้ป่า turn หน้าฟาดไอตัวของเนี่ยสิริแดงไป น่าจะตาย ปื้มไปก่อนไง 57,000 ลดเกณฑ์ติไป3ลูกแล้วก็ ฟาด 94,000แล้วก็ นี่ไงล่ะ โดรฟ้าเหรอครับผม ไอโดรฟ้าเนี่ยมันถึกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะ โหตีป่าด้วยใจมันได้จัด ได้ดิครับผมนะฮะเลื่อนขั้นการ์ดมา แล้วก็อย่างนี้ไปเลยนะครับ ไม่ดีกว่าเลื่อนขั้นการ์ดมาแล้วก็อย่างนี้ไปเลยนะฮะผมไม่เอา buff ขั้น3นะ stun ไปเอา stun 2 turn ดีกว่า ปึ๊บโอ้เรียบร้อย ยาวๆ2 turn ยาวๆเพื่อนใบมาใบกลับไม่โกง ulti มาแต่ว่าทำอะไรไม่ได้นะครับถ้า ulti มานะแล้วก็นี่เลยเลื่อนการ์ดมาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ไปนะครับใช้ไป ปึ๊บ ยาวๆเพื่อน <laughs> เหมือนแกล้งเขาอะนะครับตอนเนี้ย stun ต่อไป <laughs> ยาวๆนะ นี่เรียบร้อยนะครับ ulti ป่าก็ปิดเกมเป็นไงบ้างทุกคน The One นะครับผมคือที่หนึ่ง ก็ที่หนึ่งจริงๆแหละป๋านะครับผมแบบไม่มีข้อโต้แย้งนะฮะ มานะครับ ก็เจอทีม Assault Mode เหมือนเดิมนะฮะคนเดิมหรือเปล่าเนี่ยคนเนี้ยไม่ใช่ใช่ไหม เราก็เล่น step เดิมนะเลื่อนขั้นการ์ดนะครับ ให้กับป๋าไป เปิดโล่แล้วกันนะฮะ นี่ไงเปิดโล่ขั้น2ไปเลย มา ปุ๊บมาก่อนแล้วก็เปิดโล่มา turn หน้าผมจะ stun โดรฟ้านะครับเขารวมการ์ดของ Assault Mode นะ มันยังไงเพื่อน เขาไม่ใช้โยยุของโดรฟ้านะครับแสดงว่าเขามั่นใจมากว่า Assault Mode เขาเนี่ยเทพจริง แต่ว่าคุณโดนแล้วแหละนะครับตาหน้านะถ้าคุณไม่ใช้อ่ะ แล้วก็ Play Safe แล้วกันเอาชัวร์นะนี่ stun ไปเลย แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะฮะใบ้ไป นี่ไง play safe ไปก่อนนะ stun โดรยับยับไปนี่ไงโดนไปดิครับผมแล้วก็ใบไปโอเค ทีนี้เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วนะครับ turn หน้าเราใช้ป่าฟ้าตบได้เลยนะครับนะ Assault Mode นะ เตรียมพร้อมหรือยังอ่ะเพื่อน อ่ะ ตบไปเลยนะครับอย่างนี้ ตายนะครับยังไงก็ตายนะ นี่ไง <laughs> เกือบแตกคือแบบว่าตบโคตรแรงป่าแล้วก็โป๊ะเรียบร้อยนะครับ Assault Mode ตายนะฮะ ก็นี่แหละนะครับ ก็ถะไทยไปดีครับผม 51,000อะฮะ ก็นี่แหละนะครับถ้าโดรฟ้าโดน stun เนี่ยก็จบนะฮะ ตับ3ของป่าเนี่ยคือแรงมากนะครับ มาดิครับ อีกฝ่ายก็มี ulti แล้วด้วยแต่ว่าเราเนี่ยคือแบบเอา play safe ชัวร์ๆไง แล้วก็นี่เลย stun ไป2 turn นะครับแล้วก็ใบไปนะฮะ stun ยาวๆเรียบร้อย แล้วก็ใบไป play safe มาก่อน turn หน้าก็จะมี ulti แล้วเราก็ลด ulti โดรฟ้าได้เขาเรียกว่าเป็นแผนการ ulti ไปเลยนะครับแล้วก็เปิดโล่มา แล้วก็ stun เดลิลินะ มา โป๊ะ ตาย <laughs> เดลิลิเขียวตายเฉยแล้วก็เปิดโล่มา stun ไป stun ถูกตัวด้วยนะครับ stun เซลดิต อีกฝ่ายบอกเลยว่าเงียบกิ๊บนะครับเจอทีมเนี่ย เงียบกิ๊บเลยอ่ะ นี่ไงฟาดไปเลยป๋า แล้วก็ stun เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ stun โดรฟ้า นะคือแบบว่าสงสารทีมนี้จัด นะอีกฝ่ายตายเลยนะครับเนี่ยดูดิ เจอ stun เซลดิตแดงนี่คือตายเลย แล้วก็ stun โดรฟ้าอีกทีหนึ่งไป เรียบร้อยโรงเรียนจีน โอ้การ์ดขึ้นอย่างนี้ด้วยแบบว่าให้อีกฝ่ายนี่คือแบบไม่ได้เล่นนะฮะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับโดน stun อีกแล้ว อีกฝ่ายบอกว่าอะไรกันครับเนี่ย นี่คือโปรการ์ดหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ไงเพื่อนโทษทีว่ะเรียบร้อย โดน stun จนตาย <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับตานี้นะ ดาบหมดพอดีนะครับวันนี้ก็นั่นแหละสรุปแล้วเราก็เจอ Assault Mode 3ตาใน5ตา ก็ถือว่าเจอเยอะอยู่นะในสามัญเนี่ย แต่ว่าก็เท่านั้นแหละนะครับเจอป่าฟ้า The One ตบเป็นขี้เลยนะครับทีมนี้ นี่คือ ulti ผมเลเวล1นะถ้า ulti level ตันเนี่ยคือแบบ บอกเลยว่าไม่เหลือนะครับโดน ulti ทีนี่ทีมแตก เป็นไงบ้างอะน้องๆทุกคนนะคลิปนี้ เอาป่าฟ้าไปดักตบ Assault Mode นะครับดักตบไปทั้งหมด3ตาด้วยกันนะฮะ easy ไหม ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าป่าฟ้าเจอ Assault Mode เนี่ย turn แรกนะครับเราต้องเลื่อนขั้นการ์ดมาก่อน แล้วก็ต้องเปิดโล่ไปนะครับเอา Play Safe นะ turn หน้าผมไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะโยยุมาหรือเปล่าหรือว่าตีมา ถ้าไม่โยยุมาเนี่ยคือเสร็จเลยนะครับแต่ว่าถ้าโยยุมาเนี่ยก็ stun โดรฟ้าไปก่อนซึ่งเขาคิดไม่ถึงแน่นอนนะครับว่าเราจะ stun นะ โอกาสที่เขาจะใช้ขั้นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคือผมเจอทั้งบอททั้งคนเนี่ยใช้ขั้นหนึ่งหมดเลยนะเพราะเขาไม่ค่อยเสียเวลารวมการ์ดกันก็ตามนั้นนะฮะ แต่ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่อวยป่าฟ้าแบบว่าเข้าข้างป่าฟ้านะคือมันตบได้จริง ต้องบอกก่อนนะครับเดี๋ยวน้องๆบอกว่าพี่อวยป่าฟ้าหรือเปล่านะครับคือไม่ใช่นะ มันตบได้จริงนะครับแล้วก็ตบได้แบบชัวร์ๆด้วยคลิปในวันนี้ก็มีเท่านี้แหละนะครับมาตบ Assault Mode คือแบบสบายใจและวันนี้ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปผมถึงหน้าเนี่ยจำคลิปไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม